สวัสดีครับ ผมนายแมคโครซิ่งนะครับหรือทีมงานทวีกิจรุ่งเรืองคอนสตรักชั่นนะครับครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับตรงกับวันที่ 7 พฤษภาคม 2564 นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับนายแมคโครซิ่งจะพาพี่น้องนะครับมารับชมโคกหนองนาโมเดลนะครับตัวนี้นะครับ 5 ไร่ในพื้นที่ 5 ไร่นะครับที่บ้านหัวแรดตำบลช่างปี่ อำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับเดี๋ยวนายแมคโครซิ่งนะครับจะพาพี่น้องมาชมรายละเอียดกันนะครับไปชมกันได้เลยนะครับ ครับสำหรับสระตัวนี้ก็จะเป็นสระ free form นะครับสระใหญ่ตัวนี้นะครับ สระ free form นะครับ ตัวนี้ก็จะลึกอยู่ที่ ลึกถึงก้นที่ก้นสุดนะครับ อยู่ที่ 8 เมตรนะครับสระตัวนี้ ถึงก้นข้างล่างนะครับอยู่ที่8เมตร เบิร์มตัวนี้ก็อยู่ที่เบิร์ม3ชั้นนะครับอันนี้ก็เบิร์มชั้นแรกแล้วก็เบิร์มชั้น2เบิร์มชั้น3นะครับ ลงไปนะครับเป็น8เมตรนะครับ เดี๋ยว นายแมคโครซิ่งนะครับจะพาเดินดูรายละเอียดรอบๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เบิร์มตัวนี้ก็หลังคัน หรือเบิร์มตัวนี้นะครับก็อยู่ที่1เมตรนะครับเบิร์ม1เมตรแล้วก็ มาเป็นหลังคันนะครับตัวนี้ หลังคันก็อยู่ที่ ฝั่งตรงนี้อยู่ที่5เมตรนะครับตรงนี้5เมตร ฝั่งอื่นก็จะเป็น6เมตรนะครับฝั่งนั้นจะเป็น6เมตร เดี๋ยวจะพาเดินดูสระใหญ่รอบๆก่อนนะครับ นี่เจ้าของเขาก็เริ่มปลูกหญ้าแฝกนะครับปลูกหญ้าแฝก คลุมฟางแล้วนะครับ ได้หนึ่งนะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นสระรูปหัวใจนะครับ เบิร์ม2ชั้นนะครับ ลึกอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ เบิร์มชั้นแรกลงไปเบิร์มชั้น2ก็ต่างกันอยู่ที่ 50 เซนนะครับ หัวใจรอบๆนะครับ ดูความสวยงามได้เลยนะครับ ลึกอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ ตัวนี้ เบิร์ม2ชั้น ครับแล้วก็สำหรับคลองครับ คลองรอบก็ ปากคลองอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ ลึกอยู่ที่ 2 เมตร แล้วก็จะมีเบิร์ม 1 เมตรนะครับ แล้วก็จะเป็น หลังคันหรือถนนนะครับ รอบ กว้างอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ แล้วก็ขนมครก แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสระ เลข 8 นะครับ สระเลข 8 ของเรานะครับ ก็จะลึกอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ ลึกอยู่ที่ 4 เมตร รวมตาน้ำก็จะเป็น 5 เมตรนะครับ เบิร์ม 2 ชั้นนะครับสระเลข 8 ของเรา มีท่อน้ำเข้า 2 ท่อนะครับ สระเลข 8 ก็จะเป็นเลขมงคลนะครับ เบิร์ม 2 ชั้น ลึกอยู่ที่ 5 เมตร รวมตาน้ำนะครับสระเลข 8 ของเรา น้ำออกนะครับ นี่ก็จะเป็นหลุมขนมครกนะครับ แล้วก็คลองยาว ตรงกลางก็จะเป็นนานะครับ เหลือพื้นที่ไว้ปลูกข้าวทำนานะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นหลังคันล้อมรอบนะครับ จะมีคันนากั้นน้ำระหว่างนาเข้าคลองด้วยนะครับ ตัวนี้คันนากว้างอยู่ที่ 1 เมตรนะครับ ก็จะเป็นคันนากั้นน้ำจากนาไหลลงคลองนะครับ เพื่อที่จะกั้นน้ำให้ไว้ปลูกข้าวพืชพันธุ์ ไม่ให้น้ำไหลเข้าคลองครับ ครับสำหรับขนมครกทุกจุดนะครับ ก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ เบิร์ม 2 ชั้น ลึก 3 เมตรนะครับสำหรับขนมครกทุกจุดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นายแม็คโครซิ่งหรือทีมงานทวีกิจรุ่งเรืองคอนสตรักชั่นนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับผม